วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชาวบ้านที่หมู่บ้านข้าวสารหมู่สี่ หมู่สิบสอง ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำประปาหมู่บ้านไม่มีน้ำดิบมาใช้ในการทำน้ำประปา ส่งจ่ายให้กับให้ตั้งแต่เดือนต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา ชาวบ้านบางคนบอกว่าในแต่ละวันไม่สามารถใช้น้ำไปอาบได้ ต้องประหยัดการใช้น้ำอย่างเต็มที่ทางอบต.โนนสูงต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ นำรถไปรับน้ำมาแจกจ่ายให้กับ ประชาชนแถวนั้นวันละสิบเที่ยวเป็นการประทังความเดือดร้อน สำหรับประปาหมู่บ้านแห่งนี้มีเขตบริการให้ประชาชนในสองหมู่บ้านคือ บ้านข้าวสารหมู่สี่และหมู่สิบสอง มีบ้านจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หลังคาเรือน ทางอบต.เข้าไปดูแลช่วยเหลือในกรณีที่มีปัญหาที่เกินความสามารถของคณะกรรมการหมู่บ้านจะดูแลบริการไหวเช่นในกรณีที่ต้องใช้งบประมาณสูงๆ หรือกรณีที่เกิดไม่มีน้ำประปาขายกับชาวบ้าน เหมือนกับกรณีที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ โดยน้ำดิบที่นำมาใช้ในการทำน้ำประปาให้กับประปาหมู่บ้านทั้งสองแห่งนั้น ปกติทุกๆปีก็จะรับน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยสามพาด อำเภอหนองแสงที่อยู่ห่างไปประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ผ่านทางลำห้วยน้ำขุนเข้า ขออภัยค่ะ ผ่านทางลำห้วยน้ำขุนเข้าสู่หนองหนองน้ำสาธารณะของชาวบ้านข้าวสารสองแห่ง แต่ว่าปรากฏว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า น้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยสามพาดก็เกิดแห้งไม่มีน้ำส่งมาให้กับประชาชน ทั้งหมู่บ้านนะคะ ทำให้หนองน้ำสาธารณะทั้งสองแห่งของหมู่บ้านแห้งไปหมด อย่างที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเป็นเวลา สามสิบ ปีแล้วค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เกิดน้ำในหนองสาธารณะทั้งสองแห่งนี้แห้งสนิทนะคะ จนต้องหยุดทำการผลิตน้ำประปาส่งจ่ายให้กับประชาชนผู้ใช้น้ำทั้งสองหมู่บ้าน ตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา จ่าสิบเอกฉลองภูวิไล นายกอบต.โนนสูงเปิดเผยว่า ในการแก้ปัญหาทางอบต.ได้มีการจัดรถดับเพลิงบรรทุกน้ำขนาดความจุ หกพัน ลิตรของอบต.หนึ่งคัน ไปขอรับน้ำจากสำนักงานทหารพัฒนาภาคสอง ตำบลโนนสูงวันละ สิบ เที่ยวนำไปแจกจ่ายใส่ถังน้ำกลางขนาด หนึ่งพัน ลิตร แล้วก็ขนาด สองพัน ลิตร ที่นำไปวางเอาไว้ตามจุดต่างๆ พร้อมกันนี้ก็ให้ประชาชนมารับน้ำใช้จากบ่อบาดาลขนาด สี่ นิ้ว ที่อบต.ขุดเจาะด้วยงบประมาณของอบต.ที่เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และน้ำดื่มสะอาด ซึ่งทางอบต.ติดตั้งเครื่องกรองเอาไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน นอกจากนี้ทางอบต.เคยประสานงานกับการประปาส่วนภูมิภาคอุดรธานี ให้มีการขยายเขตบริการเข้าไปยังหมู่บ้านข้าวสารหมู่สี่และหมู่สิบสองโดยทางอบต.จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการดำเนินการและจะเป็นคนจัดเก็บค่าใช้น้ำจากประ ประชาชนที่ใช้น้ำในราคาลูกบาทเม็ดละสิบหกบาทแต่คณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านไม่เห็นด้วยเพราะค่าน้ำแพงขณะที่ประปาหมู่บ้านเก็บค่าเพียงลูกบาทเม็ดละห้าบาทเท่านั้นนะคะ จ่าสิบเอกฉลองบอกว่าขณะนี้ได้มีการประสานงานไปยังทหารกองพันปืนใหญ่ที่สิบสามก็ได้รับความร่วมมือโดยจะมีการจัดรถน้ำมาแจกจ่ายให้สัปดาห์ละสามวันคือวันจันทร์พุธศุกร์นอกจากนี้ก็ประสานขอความช่วยเหลือไปยังกองบินที่ยี่สิบสามทราบว่าดำเนินการอนุมัติอยู่และนะคะนาย จ่าสิบเอกฉลองค่ะก็บอกว่าได้เข้าพบกับผู้ว่าราชการรายงานเรื่องนี้ให้ทราบก็ได้รับการช่วยเหลือเป็นถังพลาสติกขนาด หนึ่งพัน ลิตรห้าลูกก็เลยต้องไปขอยืมถังขนาด สองพัน ลิตรมาจากอบต.และหน่วยงานที่เขาไม่เดือดร้อนจำนวน สิบสอง ถังมาวางเอาไว้ตามจุดต่างๆเพื่อเป็นถังกลางนอกจากนี้นะคะก็ได้มีการประสานกับอบจ.ขอให้มาทำการขุดเจาะบ่อบาดาลให้โดยได้มีการเตรียมพื้นที่เอาไว้แล้วในตอนนี้ซึ่งก่อนหน้านั้นทางกรมทรัพยากรได้ส่งทีมขุดเจาะมาขุดแต่พอเจอน้ำเค็มแต่เก็บของกลับไปเลยโดยไม่ได้แจ้งให้กับทาง จ่า สิบเอกฉลองทราบนะคะส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวทางจังหวัดได้มีผู้ว่าราชการจังหวัดอนุมัติให้ทำโครงการขุดลอกหนองน้ำสาธารณะที่ตื้นเขินทั้งสองแห่งด้วยวิธีพิเศษโดยให้เอกชนสองแห่งเข้ามาดำเนินการขุดลอกโดยไม่ใช้งบประมาณโดยให้ทำการขุดลอกความลึกจากเดิมลงไปอีกแห่งละประมาณ สามถึงสี่ เมตรโดยคาดว่าภายในเดือนกันยายนนี้โครงการก็จะแล้วเสร็จดังกล่าวนะคะ